ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะทุกคำที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์จะเป็นประโยชน์ที่จะเสริมสร้างชีวิตของเราทั้งหลายให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นเพราะเราตั้งใจจะเป็นคนที่ฟังและประพฤติตามและจะเชื่อฟังถ้อยคำของพระเจ้าอย่างกระตือรือร้นขอพระเจ้าอวยพรให้หัวใจจิตใจของเราเป็นดั่งดินที่ดีที่ให้เมล็ดพันธุ์แห่งพระวจนะของพระเจ้าตกลงไปและเกิดดอกออกผลเป็นต้นไม้แห่งชีวิตเป็นพรต่อนกนาอากาศมากมายให้ชีวิตของเราเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนวันนี้ชื่อหัวข้อพิเศษหน่อยชื่อว่าบุคคลอันตราย ชื่อต้องน่าสนใจไว้ก่อน <laughs> แต่มีวงเล็บนะครับนะคนที่มีหมายถึงท่าทีความคิดนะ จริงๆเราไม่ได้ไปตำหนิคนนะ แต่ว่า เขียนหัวข้อนี้ดูเหมือนว่าโอ้โหมีบุคคลที่อันตรายนะเหรอถ้าอย่างนั้นเราจะไปเข้าใกล้เลยนะแต่จริงๆสิ่งที่ผมจะพูดก็คือหมายถึงว่าท่าทีความคิด ของคนนั้นเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่อันตรายในบางครั้งถ้าเขามีท่าทีความคิดท่าทีชีวิตแบบนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงถ้าไม่กลับใจเนี่ยมันจะพาไปสู่ความหายนะหรือไปไปสู่ความล้มเหลวได้ พี่น้องจำได้ใช่ไหมครั้งหนึ่ง เมื่อพระเยซูพูดว่าพระองค์จะต้องไปเยรูซาเล็มและจะต้องถูกตรึงถูกจับถูกตรึงที่กางเขนเนี่ยนะครับ เปโตรจะลุกขึ้นมาทันทีแล้วบอกว่าไม่ได้พระองค์ ไปไม่ได้ไม่ให้พระองค์ไปที่เยรูซาเล็มเป็นความหวังดีแต่ว่า อาจจะไม่ได้เข้าใจว่านั่นเป็นแผนการของพระเจ้าว่าถึงเวลาแล้วที่พระเยซูจะต้องไปถูกจับและถูกตรึงนะเมื่อเขาพูดเช่นนั้นพระเยซูหันกลับมาบอกว่าไอ้ซาตานไปให้พ้นเห็นไหมครับ อะไรทำไมไปด่าเปโตรอย่างนั้นจริงๆพระเยซูไม่ได้ด่าเปโตรแต่กำลังบอกว่าความคิดนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นความคิดของพระเจ้า เพราะถ้าไม่ให้พระเยซูไปแผนการของพระเจ้าก็สำเร็จไม่ได้ เข้าใจใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมมีอะไรพูดในตรงนี้เนี่ยอย่าไปตำหนิบุคคลเหมือนอย่างเวลาเราบอก พระเจ้ารักคนบาปไง แต่สิ่งที่อันตรายก็คือบาปที่อยู่ในตัวนั้นในคนนั้นนะครับงั้นแม้จะตั้งชื่อว่าบุคคลอันตราย นะถ้าเจอบุคคลนี้เนี่ยพี่น้องอย่าไปทำร้ายเขานะ <laughs> อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเขาสิ่งที่กำลังจะบอกก็คือถ้าท่าทีความคิด ไม่ว่าคนนั้นเป็นใครหรือเป็นเราก็แล้วแต่นะถ้าเรามีท่าทีความคิดท่าทีชีวิตอย่างนี้เนี่ยมันอันตราย ต่อตนเองและต่อคนอื่นได้ นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในยุคที่ มีค่านิยมความคิดเหตุผลจอมปลอมหรือสิ่งที่โลกนี้กำลังสอนเราและกำลังบอกคนทั้งหลายว่าไม่เป็นไรนะครับถ้าไม่ถูกจับก็จะได้รวย <laughs> ถ้าไม่ถูกลงโทษเราก็จะได้สบายนะหลายครั้งคนให้เราประนีประนอมแล้วก็ไม่ยืนหยัดอยู่บนความถูกต้องนะเพราะใครๆก็ทำกันนั้นความคิดที่เล็กน้อยที่ผิดเนี่ยมันก็จะนำชีวิตไปสู่ความหายนะได้ถ้าปล่อยทิ้งไว้เหมือนกับที่ผมบอกว่าเชื้อเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะแต่ถ้ามีเชื้อโรคแล้วนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็จะแพร่ไปอย่างรวดเร็วในเส้นเลือดของเราใช่ไหมครับในสายเลือดเนี่ยมันเร็วมากงั้นเนี่ยเราต้องกำจัดบาปก่อนที่บาปจะมา กำจัดเราดีมากนะครับจำได้ดีนะครับดังนั้นในวันนี้จะมีได้มาพูดถึงสัก สองสาม คนนะครับที่อาจจะมีท่าทีความคิดแบบนี้เนี่ยอันตรายถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยก็จะนำชีวิตของเขาไปสู่ความหายนะนะบุคคลอันตรายนะครับ หมายถึงท่าทีความคิดนะ คนที่หนึ่งนะชื่อเดมาสนะครับเดมาสนะครับ พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสองทิโมธีบทที่สี่ ข้อที่ สิบ นะครับ ได้พูดถึงคนหนึ่งที่เคยเป็นทีมงาน ของเปาโลก็ว่าได้ชื่อเดมาสอาจจะเป็นทีมร่วมรับใช้เอาจริงเอาจังแต่มาถึงวันหนึ่งนี่นะครับปรากฏว่าข้อนี้บอกว่าเพราะว่าเดมาสหลงรักโลกนี้ และทิ้งข้าพเจ้าไปยังเมืองเทสโลนิกาแล้ว นะครับ พูดถึงคนนี้ชื่อเดมาสนะ น่าเสียดายคนนี้ก็เป็นทีมงานเป็นคนที่ร่วมรับใช้กับเปาโลมานานแต่มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยคงจะต้องเจอกับการทดลองหรืออาจจะเจอกับความยากลำบากโอ้โหไปกับพระเยซูทำไมต้องลำบากนะฮะนอนไม่เป็นที่ไม่ได้นอนโรงแรม <laughs> บางครั้งต้องยากลำบากโอ้ไปดำทุ่งนาแล้วก็อะไรทำตรงนี้เนี่ย ปรากฏว่าอาจจะมีช่องทางทำให้เขารู้สึกว่าโอ้ไม่ค่อยสบายนะไปกับพระเยซู ได้เห็นช่องทางในที่สุดถูกล่อลวงก็เป็นได้ในนี้บอกว่าเพราะว่าเดมัสหลงรักโลก ตรงนี้เนี่ยคงจะครอบคลุมหลายอย่างนะครับอาจจะความสะดวกสบายวัตถุสิ่งของหรือการ ไม่อยากจะยากลำบากนะครับโลกนี้ก็สบายเป็นทางกว้างยังไงยังไงก็ได้ใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่เตือนใจเรานะครับว่า เดมาสได้รัก โลกนี้นะครับอะไรก็แล้วแต่ โลกคืออะไร อะไรก็แล้วแต่ที่ขัดขวางอาณาจักรของพระเจ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พาเราออกจากห่างจากพระเจ้านั่นแหละคือโลก โลกนี้ จะเป็นอะไรก็ได้สิ่งของอะไรก็แล้วแต่ รวมได้หมดอันนี้จะเป็นภาพกว้าง นะครับ นะ อะไรก็ตามที่ ดึงเราหรือพาเราให้ห่างจากพระเจ้านั่นคือโลกแสดงว่าเดมาสก็อาจจะรักความสบายรักวัตถุจนรู้สึกว่าไม่อยากจะไปร่วมงานกับเปาโลแล้วมันแต่ความยากลำบากนะเป็นไปได้ มนุษย์ทุกคนเนี่ยพี่น้องไม่มีใครอยากจะลำบากจริงไหมมีใครชอบไหมความลำบากยากลำบากชอบไหม ไม่ชอบ แต่จริงๆแล้วเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าเนี่ยพระคัมภีร์ไม่ได้สัญญาว่าโอ้เราจะต้องสุขสบาย นะทุกอย่าง ทุกอย่างดีไม่มีอะไรทุกอย่างไม่ใช่ บางครั้งความทุกข์ยาก ก็เป็นสิ่งที่จะทำให้คนนั้นเนี่ยนะ เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเผชิญได้ดียิ่งขึ้นเข้มแข็งขึ้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นดังนั้นนี่นะครับชีวิตของเราเนี่ยเราจึงต้องไม่มีท่าทีความคิดหรือแม้ความรู้สึกที่จะไปรักโลกนี้ นะครับหวังว่าโลกนี้เข้าใจนะคืออะไรนะอะไรก็แล้วแต่ ความสะดวกสบาย วัตถุเงินทองสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ นะครับที่อาจจะพาเราถ้าเราไปยึดติดมันแล้วเนี่ยทำให้เราเนี่ยรักพระเจ้าน้อยลงหรือไม่ค่อยเดินกับพระเจ้าแบบนี้แหละแสดงว่าเดมาสเนี่ยคงไป หลงรักโลกนี้ก็คือไม่เอาละ bye bye เปาโล เนี่ยบุคคลอันตรายก็คือเนี่ยถ้าเราเริ่มมีท่าทีความรักต่อโลกนี้หรือสิ่งต่างๆในโลกนี้นั่นจะเป็นสิ่งจุดอันตรายงั้นต้องจัดการออกไป จริงๆเราทุกคนจะสามารถมีทุกอย่าง พระเจ้าให้อาดัมเอวาก่อนทำบาปเนี่ยครอบครองโลกนี้ เพราะเขาไม่มีท่าทีความคิดผิดไม่มีความบาปเลยเลยงั้นทุกอย่างก็เป็นเจ้าของ นะแต่ทันทีที่มนุษย์ล้มลงไม่เชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยในที่สุดเนี่ยเริ่มเห็นแก่ตัวเองแล้วใช่ไหมพอเจอความยากลำบากปุ๊บเนี่ยก็รักแต่ตัวเองนะไม่สนใจสิ่งอื่นไม่สนใจคนอื่นนั้นนี่เป็นสิ่งที่ เราได้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่ในสังคมบ้านเมืองประเทศชาตินะค่านิยมของ คนในประเทศของเราบางครั้งก็ รักตัวเอง ทุกอย่างเอาเข้าตัวเองใช่ไหมครับนั่นก็เกิดปัญหามากมายดังนั้นเนี่ยเราในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้านะเราไม่ใช่เป็นของโลกนี้ ดังนั้นเนี่ยเราจึงดำเนินชีวิตให้ชนะโลกนี้เหนือโลกนี้เรามีสิ่งต่างในโลกได้แต่อย่าหลงรักมันเด็ดขาด เมื่อไรหลงรักแล้วเนี่ยชีวิตท่านเข้าสู่เขตอันตราย ตกลงคนที่เป็นบุคคลอันตรายคือใคร ใครก็ตามเรานะโอ้โหเป็นไปได้นะบางครั้งเราก็เป็นบุคคลอันตรายเพราะเดี๋ยวเรามีท่าทีความคิดหลงรักโลกเนี่ยมันจะไปแพร่เชื้อทำให้คนข้างๆเนี่ยรักโลกไปด้วยโอ้โหนี่เห็นไหมอันตราย ตกลงจะอยู่ใกล้คนข้างๆได้ไหมเนี่ย <laughs> คนที่สองนี่เป็นสิ่งที่เตือนใจเราไง นะครับเรายังรักคนข้างๆนั่นแหละ นะครับแต่ ถ้าท่าทีความคิดไม่ถูกต้องเราต้องจัดการออกไป คนที่สองยูดาส ยูดาสอิสคาริโอตนะครับพูดให้ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าชื่อบางครั้งมีหลายคนที่เหมือนกัน นะครับมัทธิวบทที่ยี่สิบหก ข้อที่สิบสี่ถึงข้อที่สิบหกบอกว่า เวลานั้นคนหนึ่งในสาวกสิบสองคนชื่อยูดาสอิสคาริโอต ไปหาพวกหัวหน้าปุโรหิตบอกว่าถ้าข้าพเจ้าจะมอบตัวเขา ให้พวกท่าน มอบใครอะมอบคนข้างๆเหรอ มอบตัวเขาคือพระเยซูไง ให้พวกท่านท่านจะให้ข้าพเจ้าเท่าไหร่ พวกเขาก็สัญญานะให้เงินยูดาสสามสิบเหรียญ ตั้งแต่นั้นมายูดาสคอยหาช่องที่จะทรยศพระองค์ สงสัยยูดาสเนี่ยน่าจะ ติดเชื้อคล้ายๆกับเดมาส อันนี้เจาะจงลงไปเลยนะไม่เพียงแต่รักโลกแต่ว่ายูดาสใช่ไหมฮะรักเงิน หรือว่ามีความโลภ นะนี่คือบุคคลอันตราย นะครับ ดังนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยบุคคลอันตรายก็มีอยู่ในแวดวงสังคมประเทศชาติแม้บางคนมีตำแหน่งใช่ไหมครับสูงด้วยนะครับแต่ถ้ามีท่านี้เป็นบุคคลอันตราย นะครับที่จะทำให้ประเทศชาติล่มจมก็เป็นได้เพราะโลภไงเห็นแก่เงิน เราไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์ทุกคนก็รู้อยู่นะแล้วเราไม่ได้ไปเจาะจงไปว่าใคร แต่ใครก็ตามถ้ามีท่าทีอย่างนี้เนี่ย เป็นบุคคลที่อันตราย นะครับ ก็คือเขาเป็นคนที่รักเงินหรือมีความโลภ ทั้งทั้งที่ยูดาสเนี่ยอยู่กับพระเยซูเนี่ยนะ อย่างน้อยเนี่ยเขาก็น่าจะอยู่จนเหมือนเหมือนพอๆกันกับสาวกคนอื่น สามปีครึ่ง เพราะว่าตอนที่เขาทรยศเนี่ยมันเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วใกล้ๆสุดท้ายแล้วก่อนที่พระเยซูถูกตรึงใช่ไหมแสดงว่าเขาอยู่โดยตลอด ก็อยู่ยาวนานสามปีกว่าแล้วนี่ยังทรยศได้นะ เพราะเงิน โอ้โหพี่น้อง เราไม่แปลกใจเลยเราเห็นปัญหาฆ่ากันเนี่ยนะ ในสังคมคดีต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะเห็นแก่เงิน ใช่ไหมพอไม่ได้เงินยิ่งบางคนติดยาแล้วได้ไม่ได้เงินปุ๊บโอ้โหมันทำร้ายหมดเลยนะพ่อแม่บางคนถูกทุบถูกตี นะครับเกือบจะเสียชีวิตไปหลายคนเพราะว่าไม่ได้มีเงินให้กับลูกหลานบางคนที่มาขอไม่กี่ร้อยบาทก็ฆ่าได้พี่ต้องลองคิดดูสิว่ามันอันตรายขนาดไหน จริงไหมครับ ถ้ามีท่าทีแห่งความรักเงิน นะในที่สุดเนี่ยถ้าเงินใหญ่กว่าปุ๊บเนี่ยไม่สนใจละ เพื่อนร่วมสาบานก็ไม่สนใจละ ไม่มีเธอเป็นเพื่อนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอีก <laughs> หาคนใหม่ได้อาจจะคิดแบบนี้ก็ได้จริงไหมคนไม่ได้เห็นถึงคุณค่าของความสัมพันธ์ของการที่ได้ รู้จักกันมาเนิ่นนานแต่ขายกันและกันเพียงสามสิบเหรียญนะพี่น้อง คิดดูสิขายพระเยซูถูกขนาดนี้ ทำไมพระเยซูราคาสามสิบเหรียญนะ <laughs> จริงไหมครับบางครั้งเนี่ยเราก็ขายพระเยซูเหมือนกัน เพราะเราเห็นแก่เงิน โอ ที ห้าสิบเหรียญ <laughs> โอ้อาจารย์วันอาทิตย์เนี่ยก็ให้สองสองแรง นะได้สองเท่านะแหมวันอาทิตย์ไม่ได้มีวันเดียว แหมไม่รู้คนที่ฟังผมจะชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เกี่ยว หลักการคัมภีร์เป็นอย่างนี้เอเมนไหมครับบางครั้งเป็นสิ่งที่เราจะต้องตัดสินใจว่า เราเห็นคุณค่าพระเจ้า ขนาดไหนเราให้คุณค่าพระเจ้าขนาดไหน มันเกินกว่าที่เราจะจ่ายได้ ไม่มีเงินใดเงินเท่าไหร่ที่สามารถซื้อชีวิตพระเยซูได้ นะเพราะเราไม่สามารถจ่ายราคาได้พระองค์จึงจ่ายราคาสูงสุดให้กับเราพระเจ้าจ่ายเราสูงขนาดไหนทั้งชีวิตแต่เราจะจ่ายพระเยซูแค่ สามสิบ นะซื้อพระเยซูแค่สามสิบเหรียญโอ้โห ตีราคาพระเยซูถูกมากเลย พี่น้องท่านตีราคาพระเยซูเท่าไหร่ครับ กี่ดอลลาร์ <laughs> โอเคนะครับนั้นนี่เป็นสิ่งที่อยากให้มีความโลภหรือเชื้อนะครับมันก็บอกเออเราก็ไม่ขนาดนั้นหรอก แต่ถ้ามากขึ้นอ่ะเอาไหม เออแต่ยูดาสก็แค่สามสิบเหรียญก็ก็เอาแล้วไงคิดดูเห็นไหมครับ เออได้แค่นี้ก็พอใจแล้วเนี่ยนะ แต่บางคนผมไม่มีทาง แล้วถ้า สามพัน เหรียญล่ะ เออ น่าคิดนะ ขายอาจารย์อรัญยักเท่าไหร่ดี ขายผู้นำสักหน่อย พระเยซูสามสิบเหรียญผมอาจจะเหลือสามเหรียญก็ได้ <laughs> ไม่รู้สิ วันนี้เนี่ยเจอของแข็งแน่เลย <laughs> พี่น้องต้องท่านรู้ดีที่สุด ท่านเห็นคุณค่าพระเยซูขนาดไหนล่ะ จริงไหม ชีวิตของเราบางครั้งเนี่ยเราก็บอกรักพระเยซูรักพระเจ้านั่นแหละแต่มันมีบททดสอบบางครั้ง เมื่อมาต้องถึงจุดที่เราจะต้องจ่ายราคา เพื่ออาณาจักรพระเจ้าเพื่อพระเยซูเราจะเห็นอะไรมีคุณค่าที่สุด เงินของเราจะมีค่ามากกว่า แผ่นดินของพระเจ้าหรืออาณาจักรของพระเจ้าไหม ดังนั้นเนี่ยพี่น้องเราจะต้องเปิดตานะครับอุปมาแผ่นดินสวรรค์บอกว่าเป็นเหมือนไข่มุกที่มีราคามาก จนพ่อค้าคนนั้นนะเขาเห็นเลยนะเขายินดีขายทุกอย่างที่มีเลย เขายินดีขายเพราะเขารู้ว่าไข่มุกนี้มีค่ามากกว่าทุกอย่างที่เขามี เห็นไหมเพราะถูกเปิดตา เขามีตาที่สมอง <laughs> เขามีตาที่หน้าผาก มองเห็นว่าโอ้โหไข่มุกเม็ดนี้นะโอ้โหมันมีราคามากกว่าทุกอย่างที่เขามีเนี่ยหลายร้อยเท่าหลายพันเท่า พี่น้องเราจึงต้องเห็นคุณค่าพระเยซูเนี่ยมากกว่าทุกสิ่งรวมกันเลยเราไม่สามารถจะซื้อพระองค์ด้วย หรือตีราคาพระเยซูด้วยบาทด้วยดอลลาร์ได้ นะฮะดังนั้นเนี่ยแต่หลายครั้งความโลภทำให้เรา ง่ายๆเพราะเราเห็นแก่ตัวเองไงขอให้เราได้แล้วก็ไม่เคยเห็นแก่อาณาจักรของพระเจ้า พี่น้องบางครั้งนี่นะครับ เมื่อเราทุ่มเทเมื่อเราจ่ายเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยอย่ารู้สึกเสียดาย แต่ถ้าเราเพื่อตัวเองเนี่ยพี่น้องก็ต้องคิด เออนะ เราก็เท่านี้แหละ นะฮะเราก็ใส่ได้เท่านี้แหละครับ แต่อาณาจักรพระเจ้ายังอีกเยอะ นะถ้าเรา เห็นแก่อาณาจักรพระเจ้า ในที่สุดเนี่ยเราจะไม่เห็นแก่เงินอย่างนี้ ยูดาสล้มลงในที่สุดเนี่ยเห็นไหมครับ เสียดายมาก และไม่กลับใจด้วยนะ สุดท้ายเป็นไงไปผูกคอตายโอ้โหน่าเศร้ามาก พระคัมภีร์บอกว่าถ้าไม่เกิดมาซะดีกว่า แต่จริงๆก็ไม่มีใครบังคับเขาแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วนี่นะ ยูดาสมีเชื้อนี้ตั้งแต่ เขาไม่ยอมจริงๆพระเยซูเคยเตือนเรื่องแบบนี้เขาหลายครั้งแล้ว อย่างเช่นวันที่มารี ไปที่บ้านที่ไปฉโลมเอาน้ำมันหอมไปฉโลมพระเยซูใช่ไหมครับ ยูดาสเนี่ยคงจะเป็น คนหนึ่งที่รู้สึกโอ้ยเสียดายเสียดายมากเอาไปให้คนจนดีกว่าแต่ที่ไหนได้เบื้องหลังเพราะว่าเขาเนี่ยเห็นแก่เงิน เขาถึงบอกไงเอาไปขายได้เท่าไหร่ฮะ สองร้อยเหรียญไหม น้ำมันหอมนี่ขายได้สองร้อยเหรียญดีลาเรียนหรือเปล่าจำไม่ได้ ใช่ไหมฮะสองร้อยหรือสามร้อยก็ไม่รู้โหเนี่ยน้ำมันหอมเนี่ยราคามากกว่าพระเยซู เขาคิดเป็นเงินเป็นทองหมด คนที่มีความโลภเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะก็คิดอะไรเป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรทั้งหมด แน่นอนเนี่ยนะครับถ้าเราทำธุรกิจก็ต้องคิดอยู่แล้วกำไรขาดทุน <laughs> แต่ถ้าเพื่ออาณาจักรพระเจ้าบางครั้งเนี่ยนะครับ การที่เราลงไปในอาณาจักรของพระเจ้าเนี่ยไม่มีอะไรขาดทุนแน่นอน นะครับแล้วเนี่ย เพื่อตนเองเนี่ยต้องคิดเยอะหน่อยอย่าเป็นเหมือนยูดาสที่ไปรักเงินในที่สุดเป็นบุคคลอันตราย กำลังบอกว่าความคิดเขาท่าทีเขาเป็นอันตรายถ้าเขากลับใจใหม่ พระเยซูก็รักเขาอยู่เหมือนเดิมพระองค์ก็รักทุกคนแม้เปโตรมีท่าทีปฏิเสธพระเยซูก็รักเปโตรแต่อยากจะเปลี่ยนเอาความคิดนั้นออกไป เอาความท่าทีที่ไม่ถูกต้องออกไปชีวิตของเราก็เหมือนกันพระเจ้ารักคนบาปแต่ไม่ได้รักบาปไม่ได้รักท่าทีชีวิตของเราพระองค์จึงต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไง นะครับงั้นพระเจ้าไม่ได้รักเราเพราะเราดีนะครับแต่พระเจ้ารักเราเพราะพระองค์รักเรา <laughs> และอยากจะช่วยเราเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ให้พระลักษณะของพระเจ้าเข้ามาแทนที่นิสัยลักษณะท่าทีความคิดของเรารับการเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมอาจารย์เปาโลจึงวิงวอนนะครับบอกว่าเราอย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ต้องรับการเปลี่ยนแปลงความคิดและจิตใจ คนเราจึงต้องเปลี่ยนที่ท่าทีความคิดข้างในก่อน แล้วจะเปลี่ยนออกมาข้างนอกดังนั้นเนี่ยถ้าใครยังมีท่าทีแห่งความรักเงินหรือโลภเนี่ยก็เป็นบุคคลอันตรายนะครับ ประการอีกคนหนึ่งสักคนในพระคัมภีร์สักคนหนึ่งนะครับ ในพระธรรมผู้ที่ชื่อแซมสันหรือแซมสันนะครับ ในพระธรรมผู้วินิจฉัยบทที่สิบสี่ ความจริงเรื่องของเขาอยู่ในวินิจฉัยบทที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกตรงนั้นนะครับแต่ในบทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สามผมจะพูดถึงประเด็นหลักใหญ่ของเขาเลยว่า เขาเป็นบุคคลอันตรายเมื่อความคิดท่าทีเขาไม่ยอมเปลี่ยนในที่สุดก็นำไปสู่ความเจ็บปวดทั้งตัวของเขาเองใช่ไหมครับแซมสันเนี่ยเป็นบุคเป็นคนที่พระเจ้าทรงโปรดเลือกไว้นะครับ ในบทที่สิบสี่ข้อหนึ่งถึงข้อที่สามบอกว่าแซมสันได้ลงไปยังเมืองทิมนาและได้เห็นผู้หญิงฟิลิสเตียคนหนึ่งในเมืองทิมนาและเขาจึงขึ้นมาบอกบิดามารดาของเขาว่าลูกเห็นผู้หญิงฟิลิสเตียคนหนึ่งในเมืองทิมนา บัดนี้ไปขอนางให้เป็นเมียลูกที แต่บิดามารดากล่าวกับเขาว่าจะหาเมียในหมู่ญาติพี่น้องของเจ้าหรือ ในชนชาติทั้งหมดของเราไม่ได้หรือเจ้าจึงจะไปรับหญิงจากคนฟิลิสเตียที่ไม่เข้าสุนัตมาเป็นเมียของเจ้า แต่แซมสันก็ยังกล่าวกับบิดาบอกว่าไงครับไป ขอนางให้ลูกที เพราะนางต้องตาต้องใจลูกมาก โอเคพระเจ้าจะมีแผนการอะไรแล้วแต่แต่สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่าแซมสันก็มีจุดอ่อนในเรื่องนี้ในเรื่องของเพศตรงข้ามนะครับ อันตรายเมื่อเขา จริงๆเขาก็ดีนะเขาก็รายงานนะไปเจอแล้วก็ไปบอกพ่อแม่ไปขอเป็นไม่ดีแต่แต่สิ่งที่พ่อแม่บอกไหมครับ ทำไมต้องไปหาต่างชาติเพราะต่างชาตินับถือรูปเคารพไงเข้าใจไหมครับไอ้ประเด็นเนี่ยไม่ได้ว่า อย่างนั้น เราต้องแต่งงานกับคนประเทศไทยด้วยกันเท่านั้นเหรอมันไม่ใช่ภายนอกแต่การว่าชาติไหนก็ได้แต่ชาตินี้หมายถึงว่าในชนชาติของเราเหมือนคนที่มีความเชื่อในพระเจ้าเดียวกัน เพื่อเราจะไม่ไปเทียมแอกกับคนที่ต่างความเชื่อมันยากพี่น้องเราได้เห็นในยุคปัจจุบันใช่ไหมครับแม้คนอยู่ในศาสนาเดียวกันก็ยังไปกันยากเลย แล้วนี่ยิ่งจะไปต่างอีกนะโอ้โห ตัวเราไงเดีย โอเคเราทั้งหลายเพิ่งมารู้จักพระเจ้าแต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วไม่ไม่แปลกนะถูกต้องแล้วคู่ของท่านถูกแล้ว <laughs> ท่านไม่ได้เทียมแอกผิดนะครับนะถูกต้องแล้วนะครับแต่สำหรับคนหนุ่มคนสาวในยุคปัจจุบันนี้ที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยจริงๆควรจะมีหลักการที่ดีนะครับว่าพระเจ้าจะเตรียมคนที่มีพระเจ้าเดียวกัน นะครับจึงจะไปได้ดีแต่ในนี้นี่ไหมฮะพ่อแม่ก็แนะนำแล้วบอกทำไมต้องไปหาตรงนั้นอันนี้ไม่ได้เหรอก็เราบอกอย่าเลย ในท่ามกลางคนที่มีความเชื่อเดียวกันเนี่ยไม่มีเลยเหรอ ในความคิดของแซมสันอาจจะ มีแต่มันไม่สวย <laughs> หรือเปล่าผมไม่รู้ดิผมเดา อะไรทำนองนี้เนี่ย แหมแล้วแหมนะ ไม่รู้อันนี้สมมุติผมพูดเองผมไม่ได้มาจากคัมภีร์นะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะพ่อแม่รู้ว่าโอ้อย่างนี้เนี่ยอันตราย แต่แซมแซมสันเชื่อฟังไหม ไม่เชื่อฟัง นี่คือบุคคลอันตรายคือบุคคลที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าและไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ผมถือว่าเป็นบุคคลอันตราย <laughs> นะใช่ไหมเพราะถ้าไม่พระเจ้าไม่เชื่อฟังแล้วเหลืออะไรอีก ใช่ไหมแล้วถ้าพ่อแม่ที่เลี้ยงเรามาดูแลเรามาเนี่ยเรายังไม่เชื่อฟังเนี่ยโอ้โหอนาคตเนี่ยคดแน่นอน <laughs> นะเพราะพ่อแม่รักเราเนี่ยบอกเราเลยไม่เชื่อฟังนี่เป็นสิ่งที่สภาพคนบาปใช่ไหมก็อยากจะทำตามใจตนเองฉันชอบอย่างเงี้ย แต่เขามองไม่เห็นระยะไกลว่ามันจะเป็นยังไงเราเพิ่งฟังเรื่องซาโลมอนไปใช่ไหมโอ้โหเห็นไหมเมื่อเทียมแอกกับหญิงต่างชาติเนี่ยพาใจซาโลมอนเนี่ยไปครับจากคนที่รักพระเจ้าเอเมนเสียงดังทำทุกอย่างทุ่มเทสร้างพระวิหารของพระเจ้าเต็มที่ที่สุดกลายเป็นคนที่ไปนมัสการพระอื่น ไปได้เลยนะ นั้นอย่าคิดว่าเราเข้มแข็งแน่นอนไม่มีวันหลงหาย อย่าประมาทเลยนะครับ เหมือนอย่างที่ผมบอกกับพี่น้องว่าศิษยาภิบาลหลงหายก็มีแล้ว แต่ขอพระเจ้าช่วยให้คนที่ยืนอยู่จะไม่หลงหาย <laughs> นะฮะ ทุกคนเนี่ยต้องเจอการทดลองเจอสิ่งต่างๆเนี่ยนะครับดังนั้นบุคคลที่อันตรายคือบุคคลที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้า แต่ถ้าคนที่เชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยก็ ไม่อันตรายนะเพราะยังไงเขามีท่าทีวิญญาณที่ถูกต้องแม้เขาพูดแหละกับเราแรงแต่เราเชื่อว่าเขารักเรา เพราะเขามีวิญญาณเดียวกันกับพระเจ้าแต่ถ้าเมื่อใครที่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยมีเชื้อแห่งการไม่เชื่อฟังเนี่ยโอ้นี่เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงแน่นอนพ่อแม่ก็บังคับลูกไม่ได้เห็นไหมไปบังคับแซมสันไม่ได้เลย แต่ลึกที่สุดเดี๋ยวหัวใจพ่อแม่ก็รู้สึกเจ็บปวด นะเมื่อลูกไม่เชื่อฟังไม่ว่าเรื่องใดๆ ดังนั้นเนี่ยมีลูกมีหลานเนี่ยนะครับ ก็ต้องให้เขาเชื่อฟังพระเจ้า จะสอนเขาเชื่อฟังพระเจ้าได้ไง ตัวเรานี่แหละ <laughs> ต้องเชื่อฟังพระเจ้า ต้องร้อนรนในพระเจ้า ต้องชวนลูกหลานมาโบสถ์ไม่อยากให้ลูกหลานชวนเรามาโบสถ์เอ้หมายความว่าไง หมายความว่าเรามาช้า เขาจะมาแต่เช้าแล้ว นะเขารักพระเจ้าเนี่ยอย่าไปห้ามเขาว่ารักพระเจ้ามากๆเอเมนไหมครับ สรรเสริญพระเจ้าอันนี้จึงเป็นสิ่งที่ให้ข้อคิดเพื่อเตือนใจเรานะครับว่าถ้าเรามีความคิดที่ไม่ถูกต้องนะก็จะเป็นสิ่งที่อันตรายต่อทั้งตัวเองต่อทั้งคนอื่นนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เตือนใจเราแล้วก็ทั้งคนหนุ่มคนสาวเราได้เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่พ้นเรื่องเอ่อ โลกนี้ก็คือเอ่อผู้หญิง เงินทองเกียรติยศพวกนี้นะครับ ซึ่งจะสรุปใน หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อสิบห้าถึงข้อสิบเจ็ดก็ได้อันนี้ผมจะไม่อธิบายแต่ว่านี่เป็นสิ่งที่เป็นคำสั่งให้เราไม่ รักโลกหรือสิ่งของในโลกนะครับฝากเป็นคัมภีร์สุดท้าย เราจะอ่านด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่สิบห้าถึงข้อที่สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ เอาละเอาฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งก็ได้นะ โอเค เพื่อพี่น้องอาจจะคุ้นเคย หนึ่งยอห์นบทที่สองข้อที่สิบ ห้า ถึงข้อที่สิบเจ็ดบอกว่าอย่ารักโลก หรือสิ่งของในโลกถ้าผู้ใดรักโลกความรักต่อพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้น เพราะว่าสารพัดซึ่งมีอยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนังตัณหาของตาและความทะนงในลาภยศไม่ได้เกิดมาจากพระบิดาแต่เกิดมาจากโลกและโลกกับสิ่งที่ยั่วยวนของโลกกำลังล่วงไปแต่ผู้ที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจนะครับนี่เป็นคำเตือนว่าอย่าเป็นคำสั่งเลยนะครับอย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลกนี้พี่น้องจริงๆแล้วเนี่ยพี่น้องเรามีทุกอย่างในโลกนี้ได้เพราะพระเจ้าให้เราครอบครองอยู่แล้ว แต่มันอยู่ที่ท่าทีของเราเล็กน้อยบางคนมีเยอะ แต่เขาไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ แต่บางคนแม้มีไม่เยอะแต่ว่าโอ้โหรักมากเลยนะครับ ถ้าใครมาแตะนี่เนี่ยไม่ได้ พี่น้องแล้วเราจะกอดไว้ได้ถึงไหนล่ะ ใช่ไหมไม่มีสามารถเอาไปได้โซโลมอนก็บอกแล้ว คนมีสีปัญญาคนเขาคนรวยคนจนสุดท้ายก็ไป และเอาอะไรไปไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ติดอยู่สิ่งเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าจะให้ผ่านเราเยอะ แต่ถ้าเรายึดติดอย่างนี้พระเจ้าบอกโอ้อย่าเลยให้ไปเท่าไหร่มันก็จุกอยู่ตรงนั้นแหละ <laughs> นะเพราะว่าอะไรสารพัดในโลกนี้เป็นเนื้อหนังตัณหาของตาความหยิ่งความทะนงในลาภยศไม่ได้มาจากพระเจ้านะครับ เพราะสิ่งต่างในโลกนี้จะล่วงไป แต่คนที่ประพฤติตามพระทัยพระเจ้าพระวจนะพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจ หวังว่านี่จะเป็นข้อเตือนใจเราอย่างดีว่าเราจะไม่เป็นบุคคลอันตราย แต่ต้องกลับมาเป็นบุคคลแห่งพระพรเอเมนไหมครับ เนี่ยผมเลยตั้งใจอยากจะมีก็ได้ปรับทิศหนึ่งว่าจะมาแบ่งปันหัวข้อบุคคลแห่งพระพรเนี่ยโอ้โหก็เหมือนกับธรรมดาทั่วไปวันนี้จึงมาด้วยหัวข้อบุคคลอันตราย และขอพระเจ้าให้เราจะไม่เป็นบุคคลนั้นที่อันตรายที่มีความคิดท่าทีไม่ถูกต้อง อธิษฐานด้วยกันครับ สารเอามือวางบนศีรษะของเราดีไหมครับ เพราะนี่คือท่าทีความคิดที่เราต้องขอการชำระล้างข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูขอโน้มนำความคิดของเรามาไว้ภายใต้พระวจนะภายใต้พระเยซูคริสต์ภายใต้พระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เจ้าแม้บางครั้งโอ้เราอาจจะมีความคิดท่าทีที่ไม่ถูกต้องจริงๆแม้เป็นเสี้ยวเดียวแม้เป็นเชื้อเพียงนิดเดียวที่เรารู้สึกว่าเห็น แก่โลกนี้หรือรักโลกหรือสิ่งของในโลกนี้บางครั้งเรารักความสบายเรารักวัตถุเรารัก ความสนุกสนานมากกว่ารักพระเจ้าพระองค์เจ้าวันนี้ขอยกโทษด้วยแต่เราขอกลับใจใหม่เราขอบพระคุณที่พระประทานสิ่งสารพัดให้กับเราไม่ใช่ให้เรารักสิ่งเหล่านั้นแต่ให้เรารักพระเจ้าผู้ประทานพระพรมากกว่าพระพรขอพระเจ้าเมตตาขอกำจัดเชื้อแห่งความรักโลกแห่งความเห็นแก่เงินหรือการไม่เชื่อฟังใดๆที่ยังหลงเหลืออยู่ในชีวิตของเราวันนี้เราขอกลับใจใหม่เราขอสัญญาและตั้งใจขอรับการเปลี่ยนแปลงชีวิตและทิ้งความคิดชีวิตเก่าๆและพระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงเราใหม่ขอเป็นลูกและเป็นคนแห่งพระพรและเป็นบุคคลที่เป็นที่หนุนน้ำใจต่อคนทั้งหลาย วันนี้เราขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์เจ้าอธิษฐานขอบพระคุณ มอบชีวิตของพี่น้องทุกคนให้ได้อยู่ภายใต้ พระวจนะและพระวิญญาณของพระองค์ขอบพระคุณมาในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมนขอพระเจ้าอวยพรครับ